One Day Vlog วันนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ ช่วงนี้ตุ๊กจะไปเขาใหญ่บ่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีภารกิจบางอย่าง แต่ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจนั้นนะคะ วันนี้จะมาทำ vlog ให้ดูว่าในหนึ่งวันที่เขาใหญ่เราทำอะไรกันบ้าง หลังจากนั่งรถมาสักพักนะคะ เราก็มากินข้าวกันที่ร้านจ้ำเขา เมนูที่ตุ๊กสั่งเป็นตำหลวงพระบาง ส่วนของจินจะเป็นผัดมาม่า ดูข้าวเหนียวเขาสิสีสวยมาก ต้องเอาข้าวเหนียวมาจิ้มกับน้ำส้มตำนะคะ เพิ่มความอร่อย ตอนแรกเราก็ไม่มี plan อะไรนะคะ แต่ว่าจินเขาบอกว่าเขาอยากได้ความ adventure เราก็เลยมาต่อกันที่ไร่ทองสมบูรณ์ ซึ่งที่นี่เขาจะมีหลายอย่างเลยที่จินเขาอยากเล่น แล้วก็มีหลายอย่างเลยที่ตุ๊กไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ที่นี่เขามีให้ขี่ม้าด้วยนะคะ จินเขาชวนตุ๊กนั่งรถอันเนี้ย
รถอะไรอะ
รถแข่งเร็วเหรอคะ หรือว่ารถไถ ระหว่างที่รอให้ถึงคิวเรานะคะ ตุ๊กก็มีความลังเลอยู่เยอะมาก สรุปไม่เล่นนะคะ เพราะตุ๊กได้ยินเสียงคนกรี๊ดดังมากจากด้านหน้า
คนที่ใจ
สู้ก็คือนาวกับเจนนะคะ
ลงไปแล้ว
ในเมื่อเราไม่สู้รถไถเร็วนะคะตุ๊กก็เลยเลือกนั่งกระเช้านะคะ ตอนแรกว่าจะนั่งลงมากับจินแต่ว่าจินเขาลงมาแล้ว ก็เลยนั่งคู่กับน้านาวแทน ถือเป็นการนั่งกระเช้าที่หลับตามาตลอดทาง แต่ว่าลมเย็นสบายมากเลยนะ เครื่องเล่นต่อมาที่จินเขาเลือกเล่นนะคะ ซึ่งอันนี้เขารู้อยู่แล้วแหละว่าต้องไม่เล่นด้วย ก็คือการโรยตัวลงมา แค่เรามองแล้วถ่ายเขาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเจอใจกล้าอย่างนี้ ช่างไม่เหมือนฉันเลย พอเล่นกันเหนื่อยแล้วเราก็มาพักกินข้าวกันที่ร้านโรสเบย์ใครจะมากินร้านนี้แนะนำโทรมาจองก่อนนะคะเสาร์อาทิตย์เพราะว่าคนเยอะพอสมควรเลยเดี๋ยวนี้จินก็ชอบกินกะเพรานะตุ๊กลืมบอกไปว่าทริปนี้พี่เวงกับเรนนี่เขาไม่ได้มานะคะเขาจะมีone on one time ด้วยกัน ส่วนจินก็จะมีone on one time กับตุ๊กแล้วก็น้านาวนะคะ วันนี้เราจะจบวันด้วยการนั่งรถคลาสสิกแล้วก็ปั่นจักรยานที่ทรอตเขาใหญ่นะคะ จินเขาไม่ได้ขี่จักรยานมานานมากนะคะ ต้องมีความซ้อมนิดนึง นั่งรถแล้วก็ขี่จักรยานถือเป็นการจบวันที่ดีมากเลยค่ะ อากาศก็ดีวิวก็เย็นลมก็สวย ใครอยากมาพักกายพักใจนะคะ แนะนำมาเขาใหญ่ ชอบเขาใหญ่จังเลยค่ะ